นั่นมันนมพ่อลูก กินไม่ได้ มันกินไม่ได้ <laughs> จักจี้ ห่วย หิวอะลูก หิวอะ หิวแล้วครับ ไม่หิวเหรอ หอมแก้มพ่อกันหอมแก้มพ่อกันเดี๋ยวพ่อพาไปกิน หอม เร็ว หอมแก้มก่อน อย่า <laughs> มันจักจี้ เอากัดกัด กัดหิวแล้วมากัดพ่อทำไม อย่าพานสิลูกอย่าพาน หิวแล้วห้ามพาน